มื้อนี้นะคะ ก็ทำการขัดสีฉวีวรรณ รอติดตามมึงนะคะ ว่ามื้อนี้จะมีโปรเจกต์หยังเกิดขึ้นนะคะ แม่นภาเนาะ ท้อง 2 เดือนแล้ว สายเลือดล้านชลบุรีนะคะ
ใหญ่อยู่ เข้าซองบ่ได้ครับเบิ่ง
เข้าซองบ่ได้ละ
<laughs> ก็เลยขยายซองนะครับ ใหญ่หลาย
นางก็มีความอยากย่างเข้าอยู่ แต่ว่ามันติด พุ้นแล้ว ยาสระผมโดบพุ้นเด้
ครีมนวด ครีมนวด
ครีมนวดโดบ เอา ค่อยเจอกันตอนไลฟ์สดช่องคนควายใหญ่นะคะ มื้อนี้นะคะ คนควายใหญ่กับการไลฟ์สดครั้งที่ 2 นะคะ เป็นในเรื่องของการว่ามาเฮ็ดหยังกันนะคะ เฮามาเบิ่งกันนะคะ ผู้สาวมาจากทางใดเนาะ มาถ่าย อ่านหยังอยู่นะคะ
อ่านนิตยสาร Cattle me ค่ะ
อ๋อ Cattle me เป็นนิตยสารเกี่ยวกับควายเนาะค่ะ
จ้า
อ๋อ เพิ่นมีขาย เพิ่นว่าเพิ่นมีขายอยู่ตาม C1 9 in อีหยังอีกอันหนึ่งเนาะ หาซื้อยากเด้ เพิ่นว่าเพิ่นลงอะนะ ร้านละสามฉบับหนึ่งว่าซั่น อันนิตยสารควายนี่นะ ว่าสิไปหาซื้อก็เบิดก่อนตลอดนะคะ อ่ะ ชื่ออีหยังคะ แนะนำตัวนะคะ สาวสวยของเฮามื้อนี้
ชื่อลลิตา สอนพละ นามสกุลเดิม ค้าแจ้งค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลคอนสารค่ะ
อ๋อ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังคะนี่
มาการถ่ายรูปควายค่ะ
อ๋อ มาถ่ายรูปควายนะคะ กับ บก.อ้ำเนาะ จากนิตยสาร Cattle me ปะ เฮาไปเบิ่งกันเถอะค่ะว่าเพิ่นจัดอันน่ะเตรียมกับไอ้ฉากไว้ประมาณใดละนะคะ ไปเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่อันคอกควายร้องเก่งนะคะ พื้นที่อันคอกควายนี่ก็กว้างกว้างค่ะ
งามบ่คะ นางแบบของเฮา โอ้ แดดประมาณบ่าย 4 โมงนะคะก็ยังฮ้อนอยู่เลย นี่นะคะ เจ้าโชคนะคะ ควายน้อย อนาคตไกลนะคะ ของน้องโบนะคะ น้องโบจะมาถ่ายรูปกับไอ้เจ้าโชคนะคะ มื้อนี้มาจากชุมแพเนาะ
ชุมแพคอนสารค่ะ
ค่ะ
ถือเก่งใส่มือขวาจับแล้วก็มือซ้ายกดไลค์ครับ
เอามาเบิง
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะ
สวย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชื่อหยังจ้า
มาให้น้องไทย
ผมสิบตำรวจโทภาคภูมิสอนพลาครับผม
มื้อนี้มาถ่ายรูปกับเจ้าโชคเป็นบ่คะ
ครับผม เจ้าโชคครับผม
เด็กปั้นเป็นบ่คะ
เด็กปั้นครับเด็กปั้น เจ้าโชคลุ่งภูเวียง
อ๋อ มีชื่อแล้วพร้อม เจ้าโชคลุงภูเวียงเพิ่นว่า <laughs> เรามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ ตอนนี้ร้องเก่งกำลังถ่ายกับแม่มารวยนะคะ แม่ของเจ้าโชค นี่แหละบก.อ้ำ
เหงื่อตกเอาไปเลยครับบ้านเฮา
เอาพูดไหมมาถือแล้วถือไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบก.อ้ำ cattle me ครับ
รอขนาดนะคะ
โสดครับ
โสดพ่อแม่นบ่เนาะบัดนี้บ่รับผิดชอบนะคะ <laughs>
เอาหันขางไม่ผมเลยครับหันขาง
ครับ
หันขางมาทางผมเลยครับ
เดี๋ยว
มาเบิ่งเบื้องหลังกันค่ะ
หันขางครับหมายถึงว่าดันตูดมันมาข้างๆเลย
เดี๋ยวลุกเลยแล้วได้จัดการดิโชคแรงโชค
เบื้องหลังนะคะ
เอาตกขี่รถหลุมหนึ่งเนาะ
อุตส่าห์รอนะคะ จนมาบ่าย แดดก็ยังร้อนอยู่คือเก่า
เอามุ้งหันมาโพดกับหันกดไม่ผมคนเดียวหันข้าง
ว่าแล้ว
เดี๋ยวครับ
โอ้กินเบียร์แช่แดดนี่เฮียดีใช่ไหม
เจอ
มา
สุดยอดครับ
เอาดิเอานี่แล้วพูมา
โอ้ย มันอยู่ในหลุมเนี่ยครับ
มันจะหลุมปะ
ค่ะ ผู้ใดจะสอบถามอย่างสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ในช่วงไลฟ์สดของเราในมื้อนี้นะคะ
เดี๋ยวมาพูดดิ
สวย
ผมมาจับนี่เห็นไหม
ขึ้นขาลังได้หน่อยนึงเนี่ยสุดยอดเลยนี่ ยกน้ำขึ้น
เอาโบมา
จับเข้าสองมือครับ
โบโยข้างโบโยข้าง
เออ
เออ
สวยเอาสวยสวยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เอามือซ้ายลง คุณบัวครับอีกครับบัวใครจับอีกครับสวย ดึงหนาลงนิดนึงครับดึงหนาลง นี่
เออนี่ก็ได้เอา
เอานี่ก็ได้เอา ให้ดีก่อน เอามาจับสองมืออยู่นี่ดิ
<laughs> ค่ะ
จับสองมือเออเอออ่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวก็คงจะต้องขอตัวไปถ่ายรูปนำเพิ่นแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ